สวัสดีครับ มิ่งมงคลคงวัน นักศึกษาชั้นปีที่ 2 สาขาวิชาพืชศาสตร์สิ่งทอและการออกแบบ คณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยีครับ ครับ ถ้าถามมิ่งว่ามิ่งรู้จักสาขานี้ได้ยังไงนะครับ มิ่งรู้มาจากการที่อาจารย์นะครับออกแนะแนวตามโรงเรียนต่างๆนะครับ และรวมไปถึงการประชาสัมพันธ์ของทางเพจมหาวิทยาลัยครับ จึงทำให้มิ่งนะครับตัดสินใจเลือกที่จะเรียนสาขาวิชาพืชศาสตร์สิ่งทอและการออกแบบนะครับครับ และมิ่งเลือกเรียนหลักสูตรเทคโนโลยีสิ่งทอและการออกแบบแฟชั่นครับ สำหรับมิ่งนะครับมิ่งก็เลือกเรียนนะครับการออกแบบแฟชั่นครับตอนนี้นะครับมิ่งก็ได้กำลังเรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบ การสร้างแบบตัด pattern นะครับการออกแบบลายผ้านะครับ การวาดภาพลงบนหุ่นนะครับและมีการใช้โปรแกรม Illust นะครับให้เข้ากับยุคสมัยนะครับมี เกี่ยวกับการเรียนรู้นะครับเข้าทันถึงเทคโนโลยีครับ ครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะครับที่มีความตั้งใจนะครับเลือกนะครับที่อยากจะมีความสนใจนะครับเรียนเกี่ยวกับการออกแบบนะครับทางสาขาพืชศาสตร์สิ่งทอและการออกแบบนะครับก็ยินดีต้อนรับน้องๆนะครับเข้าศึกษาต่อในรั้วมหาลัยนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานสุรินทร์นะครับยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนครับขอบคุณครับ